สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอํานวยพรไปยังผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียในโอกาสวันออสเตรเลียของเครือรัฐออสเตรเลียซึ่งตรงกับวันที่26มกราคม2567ความว่าพระนักท่านพลเอกเดวิดเทอร์รี่ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียกรุงแคนเบราในโอกาสวันออสเตรเลียอันสําคัญนี้ ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีมายัางพนัท่านเพื่อความสุขสวัสดิ์และมีพระนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งเพื่อความสําเร็จและความเจริญวัฒนาถาวรของเครือรัฐออสเตรเลียและประชาชนชาวออสเตรเลียสืบไปเป็นที่น่ายินดียิ่งที่มิตรภาพระหว่างเครือรัฐออสเตรเลียและประเทศไทยได้ดำเนินมาอย่างใกล้ชิดสนิทสนมด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจค่านิยมร่วมกันและศรัทธาซึ่งกันและกัน โดยได้ดําเนินมาอย่างดีและรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ใจซึ่งเป็นผลมาจากปฏิสัมพันธ์ในระดับประชาชนอันเป็นประโยชน์ยิ่งและความร่วมมือที่นําไปสู่ความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์รอบด้านอีกทั้งต่างมีความพร้อมเสมอที่จะร่วมกันเผชิญความท้าทายและอุปสรรคอันพึงมีต่อทั้งสองประเทศในโอกาสที่พนัท่านจะเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในเวลาอันใกล้นี้ ทำให้ข้าพเจ้ารำลึกถึงความเป็นสัญลักษณ์ต่อกันระหว่างมิตรภาพของเราและมิตรภาพของประเทศเราทั้งสองโดยต่างได้เริ่มจากความเชื่อมั่นและความไว้วางใจต่อกันตั้งแต่เริ่มแรกซึ่งในส่วนของเรานั้นได้เกิดขึ้นเมื่อครั้งเป็นนักเรียนในร้อยด้วยกันที่วิทยายลัยการทหารดันทูนข้าพเจ้าจึงเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าการมาเยือนของท่านที่กำลังจะมาถึงนั้น จะประสบความสําเร็จเป็นอย่างดีในการกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือที่เจริญรุ่งเรืองระหว่างประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปพระปรมาพิไทยมหาวชิราลองกร,รพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอํานวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณารัฐอินเดียในโอกาสวันสาธารณารัฐของสาธารณรัฐอินเดีย ซึ่งตรงกับวันที่26มกราคม2567ความว่าพะนักท่านนางชาปะทีมูรุมูประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรุงนิวเดลีในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐอินเดียข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงมายัางท่านประธานาธิบดีเพื่อให้มีพรนไมัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญก้าวหน้าของประเทศและประชาชนชาวอินเดียสืบไปในขณะที่เราได้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าสาธารณารัฐอินเดียมีความเจริญรุดหน้าในการพัฒนาในทุกๆด้านโดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีที่นำสมัยจึงเป็นที่น่ายินดีที่ประเทศไทยสามารถร่วมมือกับสาธารณารัฐอินเดียอย่างใกล้ชิดเพื่อย,ยกระดับความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆอันยังประโยชน์ร่วมกันข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันสาธารณารัฐอินเดียและประเทศไทยจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการสแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นและพัฒนาความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ในกิจการทุกๆด้านทั้งในระดับทวิภาคีหรือภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียนอินเดียและกรอบความร่วมมือทางวิชาการและเศรษฐกิจแห่งอ่าวเบงกอล อันจะก่อให้เกิดประโยชน์สุขเป็นเอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระประมาพิไทยมหาวชิราลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดลำพูน วันนี้เวลา10นาิกา14นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปวิทยายลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนทรงเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติของสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูถัมภ์สมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่44 องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์หรือออกทอซึ่งเป็นองค์การที่ดำเนินการโดยนักศึกษาจัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งหมุนเวียนไปแต่ละภูมิภาคเริ่มจากแต่ละวิทยาลัยทั้ง4ภาคคัดเลือกตัวแทนแข่งขันเข้าร่วมเพื่อหาผู้ชนะในการนำเสนอผลงานวิชาการทักษะวิชาชีพประดิษฐ์และนวัตกรรมจนเป็นตัวแทนระดับภาคและระดับชาติ โอกาสนี้พระราชทานโลให้แก่คณะกรรมการดำเนินงานสิทธิเก่าดีเด่นและผู้แทนหน่วยอกทอดีเด่นจากนั้นทอดพระเนื่อนิทรศการทางวิชาการซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่พัฒนานักเรียนนักศึกษาอาชีวเกษตรให้เรียนรู้เทคโนโลยีการเกษตรมีความคิดสร้างสรรค์และฝึกฝนการใช้ทักษะและประสบการณ์สร้างประโยชน์แก่ตนและวงการเกษตรกรรมของประเทศต่อไป และจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา2019ทำให้หลายภาคส่วนต้องปรับตัวทำให้อ,อกทได้เรียนรู้และพัฒนารูปแบบการทำการเกษตรวิถีใหม่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนนำเสนอผ่านนิทรศาการอาทิฮอทีราชนีแห่งขุนเขาเป็นพืชที่พบในธรรมชาติบริเวณต้นน้ำบนภูเขาสูงซึ่งชาวปากกาตยอนำใบามาตากแห้งใช้ปรุงรสอาหารมีสรรพคุณทางยา ดีต่อระบบขับถ่ายนักศึกษาวิทยาลัยกเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนจึงรวบรวมองค์ความรู้สร้างนงวัตกรรมด้วยเทคโนโลยีชีวภาพได้แก่เพาะเลี้ยงเงือเง้อเยื่อและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เป็นผงปูนรถเพาะทีแก่ผู้ประกอบการและผู้บริโภคในพื้นที่และให้ความรู้แก่ชุมชนเพื่อขยายพันธุ์สร้างรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง ปูดำขยำเงินจากวิทยาลัยประมงตีนสุรานนนำเสนอปูดำไร้กลิ่นโคลนเลี้ยงในระบบน้ำหมุนเวียนเป็นการควบคุมคุณภาพน้ำซึ่งเป็นหัวใจหลักในการเลี้ยงช่วยให้เนื้อปูสะอาดเนื้อแน่นหวานและปลาทังก้าท้าลองของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแกน่นนำเสนอวิธีการเลี้ยงตะกัแตนปลาังก้าและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อเป็นรายได้เสริมเช่นผงตะกะัแตนปลาทังก้าและน้ำพริกนรกปลาทังก้า นอกจากนี้มีการประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่และจากอกทอต่างประเทศจากนั้นทรงเปิดอาคารทุนกระหม่อมแก้วเป็นอาคารสองชั้นสร้างขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนมีหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและหลักสูตรทวิภาคีที่ให้ผู้เรียนได้เรียนทั้งในสถานศึกษาและไปฝึกภาคปฏิบัติในสถานประกอบการจริง เวลา13 59นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรตัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จพระชดำเนินไปทรงตัดไว้ลูกนิมิตอุโบสถและงานสมโพธวัดทิพย์อักษรอ,อมรออินอำเภอเวียงหนองล่องส่งพระดำเนินไปพระวิหารทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธเมตตาธานีศรีริพลชัยพระประธานวิหารแล้วทรงพระดำเนินเข้าอุโบสถ ทรงประกอบพิธีตัดไหวลูกนิมิตในการนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมทรงปิดทองลูกนิมิตแล้วทรงตัดสาแรกลูกนิมิตลงในหลุมทรงวางพวงมาลัยทรงจุดทุกเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธกรุณาภาราสันติธรรมพระพุทธรูปในพระอุบโบสถ คลิปอับสอนอมอนอินสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่สาคัญของจังหวัดลําพูนพื้นที่40ไร่คนเรือเอกอมอนเทพนบางช้างและผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างเดิมพื้นที่นี้เป็นที่ตั้งของวัดร้างชื่อวัดน้อยวังสะแกงมีซากโบสถ์สมัยต้นกรุงรัตนกโกสินทร์หลงเหลืออยู่เริ่มก่อสร้างปลายปี2557มีอาคารหลักประกอบด้วยอุโบสถเจดีวิหารศาลามหาราช ตำหนักพระนางจามเทวีที่พำนักสงฆ์วิหารปฏิบัติธรรมแล้วเสร็จปี2560ได้ดำเนินการกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนมีกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของนักเรียนสามแห่งในตำบลหนองล่องได้แก่ โรงเรียนบ้านต้นพึง่งโรงเรียนวัดวังแสแกและโรงเรียนบ้านท่าช้างรวมทั้งช่วยเหลือประชาชนในช่วงวิกฤตโควิด -19 และภัยพิบัติทางธรรมชาติทั้งนี้เพื่อให้บ้านวัดและโรงเรียนมีความรักสามคัคคีพึ่งพาอาศัยกันนำไปสู่ความสงบสุขของสังคมปัจจุบันมีพระมหาทศพรทศวรโรเป็นเจ้าอาวาสวัดพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษาสี่รูป สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพรวัลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างคววัวรักขติยาราชนารีทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ p e r and a p p l i Chemistry International Conference 2024วันนี้เวลา8.24นาฬิกา24นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างคว,วรักขติยราชนารี เสด็จไปสู่นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ p l a Applied Chemistry i n t e t n a t i o n o n c o n f n r e n c e 2 2024, 2024หรือ p a c ค o n 2024ซึ่งสมาคมเคมีแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพรวัลวยลักษ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรขคัตเตียราชนารีร่วมกับภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยกเกษตรศาสตร์ จัดขึ้นถึงวันที่27มกราคมนี้ภายใต้แนวคิดเคมีสำหรับเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวซึ่งเป็นวาระที่มีความสำคัญต่อมวลมนุษยชาติเนื่องจากปัจจุบันทั่วโลกประสบปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างมากส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์ดังนั้นเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวจึงเป็นสิ่งทุกคนต้องตรหนักและนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อก้าวสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปการประชุมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกว่า900คนจาก27ประเทศโอกาสนี้ทรงบรรยายพิเศษเกี่ยวกับวิทยาการที่ปรับเปลี่ยนไปในอนาคตในด้านต่างๆเนื่องจากภาวะโลกร้อนและการนำเอาระบบปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีอื่นๆที่จะมาใช้ในอนาคต รวมถึงความสำคัญในการร่วมมือวิจัยและการมีส่วนร่วมของนักวิจัยทั้งสตรีนักวิจัยรุ่นเยาว์นักศึกษาและอื่นๆซึ่งควรมีส่วนร่วมในการวิจัยมากขึ้นจากนั้นทออพระเนตรนิทศการเฉลิมประเกียตรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตรวรัติยราชนารีและการแสดงผลงานของผู้ได้รับรางวัลจากสมาคมเคมีแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ องค์มนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของมูล,ลนิธิโครงการหลวงและตรวจเยี่ยมพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตินตกจังหวัดเชียงใหม่